ผม
เออ แล้วคุณจะ เพราะอะไร
เพราะเพราะผมไม่ชอบถูกกระทำ
เออแล้วแบบแล้วทำไมทำไมเรื่องแบบเนี้ยเราไม่แชร์กันบ้างอ่ะ
เออ
ผมก็อาจจะไม่ผมก็อาจจะไม่อยากเป็นคนถูกกระทำก็ได้ เราแบ่งกันไหมเราแบ่งวันคี่วันคู่ไหม
เออเออ แล้วคุณจะทำห้องคุณสีอะไร
เอางี้อุปกรณ์ ถ้ามันจำเป็นต้องหนึ่ง
โทษนะคุณต้องไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
ผมอยากรู้ว่าพี่เป็นคนมีสไตล์แบบไหน
เออแล้วแต่รสนิยมแล้วเนี้ย
ผมให้เลือกสามชิ้น
แต่นี้เราพูดก่อนเราพูดว่าในซีรีส์นะไม่ได้บอกเรื่องจริงแต่คุณจะตอบแต่คุณจะเนียนๆตอบเรื่องจริงก็ได้
ไม่ได้บอกเรื่องจริงใน ในซีรีส์ล้วนๆไม่มีหรอกเรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงไม่มี
เออเออ เอาอุปกรณ์อะไรเงี้ยโซ่แส้เทียนไข
โซ่แส้กุญแจมือ
เออ
โซ่แส้กุญแจมือ
ให้เทียนไขอันหนึ่ง
โซ่แส้กุญแจมือเทียน
เน็กไท
โอ้ เขาเป็นสายแบบ อาร์ แอนด์ บี เว้ยพี่
ไม่
เขาไม่ hard
เขาเป็นสายที่
แบบ
หาอะไรง่ายๆที่ตัวเองมี
เออ คือหาอะไรง่ายๆแต่อันนั้นอ่ะมีจังหวะเขาใช้จังหวะเล่น
เดี๋ยวก่อน เนคไทนี่คือเอามาทำอะไร ต้องขยายก่อนเพราะเนคไทมันสามารถทำได้เยอะ
อ่า
เอามารัดตรงปาก
อ่า
ไม่ให้ร้อง
อย่างนี้ก็ได้
รัดแขนเออ รัดแขนหรือใส่เหมือนปกติแล้วลูดขึ้นมา
เออ
คุณเอาทำอะไร
แต่ผมผมว่าเขาจะเน้นดึง
อ๋อดึงอ๋อกระชากขึ้นมา
ดึงเขาจะเป็นสายกระชากเข้ามา
กระชากเรียกดีๆก็ได้มั้ง
ผมชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเลียปาก
ยังไม่เลียเลย
เออมันแค่บทบาทการแสดง
เอ้ยอย่าพูด เออ
ผมรู้สึกว่าเนคไทมันแบบคลาสสิกเท่านั้นเองเออ
แต่มันคลาสสิกมันคลาสสิก เคยใช้ไหม ไม่ก็ตอนไปเรียนไงที่ถามว่าตอนเออก็เออเออเออ
ใช่ใช่ใช้บ่อยใช้บ่อยใช้บ่อย
เออ
ใช้ ผูกเนคไท
ถูกถูก
ถูก
เออเออ
ใช่
เนคไทบ่อย
เนคไทมันคลาสสิก
ใช่
อืม
อ่าไม่ยุติธรรมนะมึง ยังไง
<laughs> อะไร
ยังไงเอาพวกคุณบอกคุณเป็นคนตอบเองบอกว่าคุณจะสลับกับเขา
สลับเรื่องอะไรวะ
อ้าว
ตอบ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 
เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกเลยว่าสลับกันไม่ได้เหรอ
คือหมายถึงอะไร
ตอบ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 
หมายถึงโซ่แส้กุญแจมือเทียนไข
เออเออ เขาชอบเนคไท
ผมขอกุญแจมือได้ไหม
เพราะอะไรโอ้นี่คุณสายล็อกเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ทั้งคู่เพราะอะไร
ผมรู้สึกว่าพอ เออมันก็ตอบลำบากนะ
ไม่ไม่กุญแจมือเนี่ยกุญแจมือนี่มีหลายวิธีกุญแจมือคือล็อกมือเขากับมือเขาอ่า
คือผมอยากได้กุญแจมือสองอันเลย
คือล็อกมือเขากับล็อกขาเขา
ล็อกมือล็อกมือเขากับสิ่งหนึ่งอีกสอง โอ้โห คือแบบ
อ่าเรา
เคี่ยนแบบลงฆ่าสัตว์อ่ะ <laughs> ได้ไหม
เราสามารถเราสามารถใช้คำแบบอ่าเวลาสืบสวนได้ปะ
เออเออ
ยังไง
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะทุกสิ่งที่คุณพูดคือการมัดตัวเอง
เออเออผมว่าคุณต้องการทนายครับ
อ่ะไปต่อข้อต่อไปข้อต่อไป
เออเออเออ เพราะนั้นตอนนี้ยังไม่มีใครชนะนะ